ชุบกันหรือเปล่า สอง
อุ้ยเต๋กูยิง
ตาย
ใครยิงกดใครยิงเดี๋ยววะ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อ่ะมีตัวหนึ่งไปวะ หมดแล้ววะ
เปิดตัวเดียว
เอาปาระเบิดไฟก่อน
หมด หมดจริงๆเหรอวะ จะใคร
ไม่ได้ยิน <laughs> ขอโทษครับ ไม่ได้ยิน
ไอ้เหี้ยยังไม่ถึงรัศมีไฟเลย
ไม่ ไม่ได้ยิน
เจ็บมากมาก
แสบหูว่ะเฮ้ยมันทำเหี้ยอะไรกันวะ
ไอ้เตยคว้าระเบิดขึ้นไปดิ
ระเบิดไหนไม่มี
พอมันล้มสองมาล้มสองคว้าระเบิดคว้าระเบิดขึ้นไป
เอา ทุบก่อนก็ได้มั้ง พี่ก็ขว้างก็ได้เนี่ยระเบิดเต็มเลยนะ ชุบกันหรือเปล่า ตายหมด
เป็นไดเป็นได
เออ เป็นไง <laughs>
พี่ยิงอย่างพี่ยิงเอ้ย ใช่ใช่ใช่มีคนมา
มีใช่ไหม มีหรือไม่มี
ใช่ใช่คนคน ใครใครก็ได้กระโดดลงตรงนี้ ด้วย
Watch out!
จิติวฟอร์ดไง
บันไดบันได บันได บันไดบันได ปะมาของมาไปด้วยเนี่ยพี่เก็บขโมยของน้องมาเนี่ยปะไป เออออกมาอย่าไปยิงทางนั้น เอ้าไอ้เหี้ยเนี่ย
มันมันเป็นอะไร
มันลุกขึ้นเลย โอ้ผมไปเถอะ เออ ยากูดิ
โอ้โห เอ็มเคด้วยของบอก
จังไดล่ะ